เป็นไงแม่รักษาเสร็จแล้วเป็นจังได
เบาจ้ะเบาจนบ่โตเลยจ้ะ
มีแห้งบ่
จ้ะมีแฮงจ้ะ
เออก่อนมานี่มีอาการยังไงคุณแม่
ก่อนมานี่ปวดแล้วจ้ะปวด ปวดทางหลังนี่ปวดร้าวลงขาแล้วก็มึนฝ่าเท้าจ้ะมึนฝ่าเท้า
อืม อืมเพราะว่ากระดูกทับเส้นบ่ เพราะว่าเป็นจังไดกระดูกทับเส้นกับกระดูกคด
จ้ะ จ้ะกระดูกคดกระดูกทับเส้นจ้ะเพิ่นว่าเป็นเรื้อรังมานานแล้ว
เออ อ่า
จ้ะไปรักษาหมอเพิ่นก็ให้ยามากินนั่นล่ะค่ะ
ก่อน อ่าแล้วอ่ารู้ได้ยังไงนะใครแนะนำมา
มีญาติแนะนำมาค่ะ
อ่าญาติว่ายังไงบ้าง
ญาติว่าไปรักษาอั่นคือข้อยไปนี่เพิ่นว่านั่นนะ
อ่า
เพิ่นว่านั่น ถ้าแม่นว่าอยู่ใกล้บ้านนี่ข้อยสิขับรถไปเองเลยหั้นแหล้วว่าซั้นเพิ่นว่านะเพิ่นอยากมาซ้ำอีกนะจ้ะ
อ่า อ่า
แต่ว่าอั่นที่มามื้อนี้ชวนเพิ่นมาอยู่เพิ่นว่าข้อยบ่ไปดอกหายแล้วเพิ่นว่า
มารักษากับหมอเบนซ์หายแล้ว
จ้าไปรักษากับหมอเบนซ์นั่นหายแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเลยบ่บ่มา
อ่าฮะก็เลยแนะนำแม่ให้ไปดู
จ้ะ จ้ะแนะนำแม่มา
อ่า อ่าแม่ก็โอเคไหมล่ะเป็นจังได
แต่ว่า จ้า
สมคำเราสมคำเขาว่าอยู่บ่หรือจังได
แม่นค่ะแม่นค่ะยกโป้ให้เลยค่ะโอเคค่ะ
อ่าโอเคคุณแม่ยืดบ่อยๆเด้อที่สอนไปยืดสะโพกเด้อเดี๋ยวให้ยาสมุนไปกินนะให้สวงให้สองจ้าครับ
จ้า จ้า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 ขอบคุณค่ะ จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ